มะเร็งสามารถรักษาได้แล้ว วิธีการรักษามะเร็ง นอกจากเคมีบำบัดรังสีรักษา การผ่าตัด สามารถเลือกวิธีการรักษาด้วยระบบภูมิคุ้มกัน CAR T cell ตัว CAR T cell นี้คืออะไร คือเอาเลือดในร่างกายของผู้ป่วยมะเร็ง หรือผู้บริจาคก็ได้ ดูดเลือดออกมาแล้วแยกตัวเม็ดเลือดขาวที่เป็นเม็ดเลือดขาวชนิด T cell ตัวนี้ ปกติแล้วเวลาเซลล์มะเร็งที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรา เขาจะหนีการตรวจจับของระบบภูมิคุ้มกันได้ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายไม่สามารถที่จะกำจัดจับกินเซลล์มะเร็งได้ เซลล์มะเร็งก็จึงลุกลามและแพร่กระจายอยู่ในร่างกายของเราได้อย่างรวดเร็ว แพร่กระจายไปตามหลอดเลือดแล้วก็น้ำเหลือง แต่ปัจจุบันนี้เราสามารถรักษาเซลล์มะเร็งด้วยการใช้เลือดของเราเนี่ยแหละที่ดูดออกมาเนี่ยนะคะ แยกเม็ดเลือดขาวที่เป็นตัว T cell เนี่ยไปเพาะเลี้ยงอยู่ในห้องทดลองนะด้วยนวัตกรรม แล้วก็ทำให้ตัวเม็ดเลือดขาวตัวเนี้ยที่ชื่อว่า CAR T cell เนี่ยมันแบ่งตัวเพิ่มปริมาณและมีความแข็งแรงมากขึ้น พอจำนวนปริมาณที่มากเพียงพอแล้ว พอเราได้ CAR T cell ที่มากเพียงพอแล้ว เราก็จะฉีดไอตัว CAR T cell เนี่ยแหละ กลับไปให้ผู้ป่วยเพื่อให้ไปจับกินเซลล์มะเร็ง ไปทำลายเซลล์มะเร็งที่อยู่ในร่างกาย ก็เป็นนวัตกรรมหนึ่งที่จะสามารถรักษาเซลล์มะเร็ง ซึ่งจะใช้รักษาผู้ป่วยที่เป็นลูคีเมีย ผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวแบบ lymphoma